ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายนชาวราศีพฤษภมีดวงชะตาที่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีช่องทางโอกาส งานขยับขยาย รุ่งโรจน์โดดเด่นต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านๆมาสามารถต่อก่อเกิดมีเป็นให้ประสบความสำเร็จให้เห็นสำหรับคนมีความหวังกำลังใจและลงมือทำจะสำเร็จทุกประการในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ฟันธงครับ เป็นไงโอ้โหน่าอิจฉานะพวกพฤษภน่าอิจฉาเพราะอะไรเพราะประการแรกนะคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภเนี่ยราศีพฤษภดื้อเชื่อมั่นไม่ยอมใครแม่ยังเถียงพ่อยังเถียงนะเป็นคนรักความสวยงามแต่บางครั้งก็ยืดเลื่อยเฉื่อยแฉะ เป็นคนแปลกๆเป็นคนที่มีความเฉพาะตนเปรียบประดุจนะวัววัวดื้อวัวกระทิงและมีความเป็นธาตุดินจึงเป็นคนแข็งนะไม่ยอมคนทายไปสิไม่ผิดหรอกอาจารย์ทายมาตลอดนะต่อมาชีวิตในช่วงนี้ดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภเห็นไหมราศีพฤษภมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เพราะเป็นเกษตรประจำพฤษภแปลว่าดาวเจ้าเรือนดาวประจำตน เมษเห็นไหมอังคารพฤษภศุกร์เห็นไหมตามได้เลขหกเห็นไหมราศีพฤษภเป็นราศีที่ชอบดนตรีศิลปะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองราศีพฤษภแปลว่าสถานที่สวยงามดนตรีอันไพเราะสถานที่ที่พัฒนาสะอาดสะอ้านเนี่ยเห็นไหมราศีพฤษภเป็นคนที่ต้องหาอาหารชอบการกินการปรุงแต่งด้วยสีกลิ่นรสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเป็นคนชอบความเพลิดเพลินไม่ชอบความยากลำบากเห็นไหมเพราะฉะนั้นราศีพฤษภถ้าในเรื่องการงานเห็นไหมกรรมะดูในรูปดวงซ้ายมือเห็นไหมกรรมะคืองานแปลว่าเรือนมันมีเรือนเมื่อผูกดวงแล้วตรงที่ผูกดวงเรียกตนุทวนเข็มกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะอริปัตนิมรณะสุภกรรมะราภวินาศนะมันจะไล่ตามเรือนกรรมะแปลว่างานงานของชาวราศีพฤษภคืออะไรคือราหูเห็นไหมงานบันเทิงงานมายาไฮเทคเทคโนโลยีงานหมอดูงานความเร้นลับศาสตร์เร้นลับงานเกี่ยวกับต่างประเทศเห็นไหมก็ราหูก็ต้องเอาความหมายราหูมาถ่ายและเอาตัวเรื่องงานราหูแปลว่าคลื่นเพราะราหูเป็นสภาพธาตุลมนะแปลว่าคลื่นแปลว่าเทคโนโลยีแปลว่าต่างประเทศทุกบริบทเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่เกื้อเกื้อกูลความเป็นไปในเรื่องงานของชาวราศีพฤษภมาจากความเป็นกรรมะของพฤษภเห็นไหมกรรมะคือราหูเห็นไหม และประกอบกับนับตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาที่ผ่านมาจนไปถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าคือปีหน้าราหูโคจรเข้าเรือนกรรมะมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในรอบสิบแปดปี ถ้าจะรอรอบใหม่ พ้นจากวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้าไปแล้วต้องรออีกสิบแปดปีนะครับนี่คือโอกาสที่ดาวราหูจรเข้าเรือนกรรมะเป็นเกษตรในเรือนตน ครบรอบจักรราศีมันแปลว่าอะไรในภาษาธรรมะเราเนี่ย เมื่อจิตเข้าตั้งในเรื่องใดและโอกาสจะเกิดมันเกิดปรากฏครับถ้าอาจารย์ไม่ เอารูปบ้านใส่กรอบไว้หัวนอนตั้งแต่อยู่ในสลัมหรืออยู่ในห้องเช่าเล็กๆบ้านหลังนี้ก็คงไม่มีมันต้องมีฝันครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพฤษภถ้าตอนนี้ ราศีพฤษภนับตั้งแต่ห้าพฤษภาที่ผ่านมา ของปีหกแปดต้นปีจนไปถึงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนปีหกเก้า คุณมีเหตุให้เชื่อมโยงกับจีนอเมริกาออสเตรเลียนะมันจะมี channel ช่องทางไปเรียนรู้ เอ ไอ ไปเรียนรู้เทคโนโลยีไปเรียนรู้โหราศาสตร์ไปเรียนทำอะไรคุณกำลังเริ่มต้นคุณเกิดมีเป็นคุณกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะไปต่อยอดคุณต่อไปไง ปักหลักหรือยังลงเสาเข็มหรือยังเริ่มต้นหรือยังมีความหวังตั้งใจหรือยังหรือนอนห่อเหี่ยวอยู่ที่บ้านไม่ได้สนใจเลยเลยนี่คือเหตุครับถ้าไม่ทำให้มีเกิดมันไม่มีอะไรลอยมาในอากาศครับ ดังนั้นเมื่อดูจากเรื่องการงานจรในเวลานี้โคตรดีเพราะนับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาที่ผ่านมาแล้วยาวๆไปเลยนะไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ก่อนวันวาเลนไทน์ดาวเสาร์ที่ย้อนกลับมาจะมาเจอกับราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่พิควนะโชคใหญ่ในจันทสาพระราหูต้องพระเสาราต้องกัน ในเรือนกัมมะกัมมะคืองานของคนเกิดราศีพฤษภงานดีงานใหญ่งานสำเร็จงานได้รับความร่วมมืองานต่อก่อเกิดมีเป็นขยับขยายขอให้ปักหลักลงเสาเข็มลิเริ่มเริ่มต้นลงมือกระทำในสิ่งใดๆใดๆจะสำเร็จเข้าใจยังมันชัดเจนจะไปรออะไรล่ะพ่อลุยเลยเรียนรู้ใหม่ทำใหม่คิดใหม่ ไอ้คนบ้าใบ้คนปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่ไม่ได้สร้างโอกาสในโอกาสที่เกิดเอาละครับชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องงานมันเป็นโอกาสจุดประกายไฟให้ติดในงานและจะไปได้เดือนกันยายนยิ่งติดจรวดเลยจะไปได้ดี นะเรื่องการเงินชาวราศีพฤษภดาวการเงินชาวราศีพฤษภจะเห็นว่าดาวการเงินคือดาวพุธเห็นไหมกระดุมพระแปลว่าเงินที่ดาวการเงินเนี่ยกระดุมพระของชาวราศีพฤษภคือเลขสี่ไหมกระดุมพระมิถุนดูรูปภาพประกอบดูจะได้รู้ว่าไม่มั่วดูเลขสี่เห็นไหมนะแล้วก็ต้องมาดูดาวจรแบบเนี้ยมันจรยังไงเนี่ยดูยังไงเพื่อให้มันรู้ว่าเดินเพราะดาวสามารถคำนวณล่วงว่าดาวเดินไปล่วงหน้าได้เป็นเดือนเป็นปีเป็นสิบสิบปีเป็นร้อยปีคำนวณล่วงหน้าได้รู้เลยว่าอนาคตเป็นไงเพราะมันคำนวณดาวล่วงหน้าได้เข้าใจยังไม่ได้ sixth sense ทีนี้บางคนที่ไม่แม่นเพราะว่ามันไม่ได้ดูสูงส่วนตัวเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินมันมีความเป็นไปอีกสิบสองแบบอาจารย์ดูแค่ดาวจรเพราะอาจารย์ไม่รู้ดวงของคุณแต่ละคนถูกต้องไหมมันละเอียดอ่อนนั้นดาวการเงินจรเวลานี้จะเห็นว่าดาวพุธเสริฐ จากตำแหน่งมหาอุดนะเกษตราธิบดีนะเสริฐเข้าเรือนอริแต่ในเรือนสุขคู่ธาตุตนนะ ในปลายเดือนเลยเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างนี้นะจดไว้เลยตั้งแต่ต้นเดือนเลยกันยายนจนถึงวันที่สิบกันยายนชาวราศีพฤษภมีโอกาสได้เงิน หมุนเงินมีสภาพคล่องทางการเงินมีโอกาสที่ทำให้เกิดเงินมีเงินได้เงินกู้เงินได้อะไรก็ขายของได้เงินสารพัดสารเพโดดเด่นและชัดเจนฟันธง ที่พูดมาสักเมื่อครู่นี้วันที่สิบเอ็ดกันยายนยาวๆไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า ดาว พุธเนี่ย ซึ่งเป็นดาวการเงินเนี่ย ในเดือนสิงหาคมเนี่ยยังโคจรอยู่ในราศีสิงห์ มีตำแหน่งเป็นราชาโชคและมหาจักรคือดีทั้งคู่ทั้งมหาโชคราชาจักรขยันแล้วรวยพูดแล้วรวย พูดแล้วได้เงินติดต่อแล้วได้เงินซื้อขายได้เงิน ยังอยู่ในราศี ที่เป็นราชาโชคและมหาจักรอยู่จนถึงวันที่ สิบกันยายน ยังไงก็ดีเพราะมีทั้งเป็นราชาโชคและมหาจักรอยู่ในภพพันธุพันธุแปลอะไรแปลว่าบ้าน ที่อยู่แปลว่าความรู้มูลฐานเดิมแปลว่าบาดฐานเดิมในประสบการณ์ความรู้ความสามารถจะนำมาซึ่งการเงินที่โดดเด่นต่อชาวราศีพฤษภในห่วงช่วงตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงวันที่สิบกันยายนพอวันที่สิบเอ็ดกันยายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายน ดาวพุธจะโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนปุตตะโคตรเยอะมีโอกาสได้เงินได้ทองได้ความสำเร็จเจรจาติดต่อซื้อง่ายขายคล่องเงินทองไหลมาเทมาไหลมาเทมาโดดเด่นและชัดเจนยิ่งขึ้นเด่นที่สุดในรอบปีสองพันหกสิบแปดนับตั้งแต่เดือนสิงหาที่ผ่านมาจนถึงกันยายนวันที่ยี่สิบแปดฟันธง คุณต้องหาโอกาสนี้ให้ได้ถ้าอาจารย์รู้จังหวะโอกาสนี้คุณดวงชะตาจะต้องมานั่งคิดแล้วนี่เสื้อผ้าอาหารนู่นนี่นั่นเออเปิดหลักสูตรสอนเออเจรจาติดต่อทำคอนแทคกับลูกค้าที่มาขอให้เราทำงานนู่นคิดแล้วไม่ใช่รอจะจะเกิดหมอดูก็ดูจะมีเงินเออจะเกิดอะไรวะจะรอไม่มีอะไม่มีอะไรเกิดเลย มันต้องไม่คิดรอต้องคิดมุ่งเข้าใจยังนี่พูดจากตัวเองเป็นคนปฏิบัติในการใช้โหราศาสตร์ด้วยนะไม่ใช่สักแต่ว่าดูนะเพราะอาจารย์ก็มีบริษัทบริหารและจัดการถึงสามบริษัทนะก็ต้องคิดเนี่ยใช่ไหมในเดือนกันยาตุลาเนี่ยอาจารย์ก็จะเปิดหลักสูตรโหราศาสตร์ภาคพยากรณ์แล้วจะเริ่มรับสมัครแล้วรุ่นสุดท้ายเลยนะหมายถึงว่าทั้งลูกศิษย์รุ่นโหราศาสตร์ภาคพื้นฐานก็สมัครได้ทั้งที่ท่านไม่เคยได้เป็นศิษย์แต่มีความรู้พื้นฐานมาแล้วก็สมัครได้เปิดเดือนกันยาแล้วอาจารย์เพราะอาจารย์เกิดเดือนกันยาก็เปิดสองจะเปิดจัดทำเสื้อพระราหูเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีเพราะพระราหูท่านเป็นเกษตรจะเปิดจองเดือนกันยายนนี้เห็นไหมอาจารย์ยังคิดเลยมันก็เป็นงานเหมือนอย่างหนึ่งว่าแล้วคุณคิดตามที่คุณถนัดที่คุณมีคุณเป็นอย่าไปรอมันคนเกิดพฤษภเนี่ย งานเงินมันดีมาก ในเดือนกันยายนสองพันสิบแปดเนี่ยดีมากเอาละ ราศีพฤษภเนี่ยเรื่องของความรัก ดาวความรักคือดาวอังคารนะคือดาวอังคาร ดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักร อยู่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปลายเดือนเข้าเดือนสิงหาจนถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายน แปลว่าคู่รักคนรักเหนื่อยงานเยอะไม่ว่างก็ยุ่ง กับเรื่องงานและการหาเงิน ก็ไปกันคนละทาง หรืออาจจะแปลว่าคู่มีส่วนร่วมเกื้อกูลในงานกับการได้เงิน ของชีวิตของคุณที่เกิดในราศีพฤษภก็ได้ เพราะไม่ได้เสียหายอะไรแต่ระวังอย่างหนึ่งดาวอังคารเข้าเรือนปุตตะไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกันยาเนี่ย มันจะมีเหตุว่า ลูกน้องบริวารหรือคนรอบตัว สร้างปัญหาหรือความเสียหายหรือความวุ่นวายใจเพราะมันเข้าเกณฑ์พินทุบาทที่ว่านะ ระวิภุมมะทั้งโสรา ระวิคืออาทิตย์ภุมมะคืออังคารภุมมะภุมโมภุมมังระวิภุมมะทั้งโสราปัญจแก่ลัคนาเป็นห้าไงเห็นไหมดาวอังคารอยู่ในภพปุตตะเป็นห้า ปัญจแก่ลัคนาพุธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปดศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนก็คือร้อนเรื่องงานที่วุ่นวาย นะไม่มีปัญหาแต่ร้อนเรื่องบริวารลูกน้องคนรอบตัวเนี่ยปวดกระบาล ธรรมดานะ แต่พอหลังจากวันที่สิบสองกันยายนไปแล้ว ดาวปัตตนิไปเป็นอริแต่มันเป็นประ ไม่มีปัญหา เพราะอย่าลืมว่าราศีพฤษภกับราศีตุลคือเรือนอริเนี่ยตุลเป็นอริของพฤษภนะเห็นไหมตุลเป็นอริเห็นไหมไม่ใช่แปลว่าคนเกิดราศีตุลเป็นอริเรือนเรือนเรือนตุล มันเป็นดาวเกษตรดวงเดียวกันเห็นไหม อาจารย์บอกได้เลยว่าความขี้เกียจความเบื่อหน่ายของตัวคุณนั่นแหละจะเป็นปัญหาต่อคุณในโอกาสที่จะเกิด เพราะดาวกล้าแข็งขยันในทางคารโคจรอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในเรือนอริ แต่มันเป็นตัวคุณ และเป็นประแปลว่าปะปะ ขยันหน่อยสู้มันอย่าไปยอมย่อท้อมันนะมีวินัยในการออกกำลังกายในการทำงานแล้วเดี๋ยวดีเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยเสริมหนุนดาวที่อยู่ในเรือนกระดุมพระหรือเกษตรเรือนพระเรียกว่าดาวปากเพราะฉะนั้นต้องใช้สีพึ่งโหราธิบดีเป็นหลักเลยถ้าเรื่องปากแล้วฟันลึกๆก็ต้องใช้แปรงสีฟันยาสีฟันดีๆถ้าสีพึ่งสีละดีสีพึ่งโหราธิบดีอ่าเห็นไหมติดต่อที่รายดีแอดวิรูปักนะครับ เอาละครับนี่คือสิ่งที่เป็นมงคล เสริมหนุนโดดเด่นที่สุดเลยแล้วที่สำคัญราหูก็เด่นเห็นไหม ราหูเป็นเกษตรอ่ะ ก็ต้องมีเหรียญราหูที่เหรียญราหูคุณจะไปหาหลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองไหมล่ะรุ่นแรกอ่ะเป็นกะลาน่ะ ล้านถึงห้าล้าน ไหวไหม ถ้าเป็นราหูแปดทิศนี่ราหูแปดทิศ เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้า มันเอื้อมถึงอ่ะมวลสารถึงพิธีใหญ่ศิษย์ก็เห็นคนที่ติดตามผมก็รู้อยู่ มวลสารก็ทำมาให้รู้ว่าดียังไงคุณติดต่อมาที่ระบบไลน์ตามขวามือด้านล่างจบ